สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Line Idle Ranger นะครับผม ในคลิปนี้นะครับเราจะมาสรุป patch นะครับว่าทางตัวเกมเนี่ยได้อัปเดตอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ซึ่งระบบที่ทางเกมนะครับอัปเดตมาเนี่ยก็จะมีอยู่หลักๆนะครับ ก็คือ สาม อย่างนะครับ สาม ระบบด้วยกันนะครับผมสำหรับใครที่อ่าพร้อมแล้วนะครับว่าอยากรู้ว่าระบบอะไรเนี่ยที่มัน add เข้ามาแล้วบางคนอาจจะไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยก็แล้วกันนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กด follow กดไลค์ก็อย่าลืมฝากกดให้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูระบบแรกกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันจะมีอ่าสิ่งที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือในเรื่องของสถิติ damage นะครับหรือว่าประวัติในการทำ damage ของ Ranger ของเรานะครับใน stage นั้นๆนะครับ ซึ่งเราสามารถดูได้แบบ real time นะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นอ่าแท่ง เล็กๆนะครับที่อยู่ทางฝั่งขวานะครับก็คืออันนี้เห็นไหมเดี๋ยวผมจะทำการย่อจอให้แล้วกันนะครับ ก็เราจะสามารถดู damage ได้แบบ real time เลยว่าแต่ละตัวนะครับทำ damage ไปได้เท่าไหร่นะครับในแต่ละ stage ในแต่ละด่านนะครับ ซึ่งเห็นไหมพอผมเจอบอสแล้วเนี่ยเห็นไหมครับทุกตัวที่ทำ damage ก็จะอ่าสามารถดูได้เลยนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยทำ damage มากน้อยแค่ไหน ซึ่งระบบเนี้ยมันทำให้เราเนี่ยสามารถจัดแจงในเรื่องของการทำทีมได้อ่าดีมากขึ้นนะครับว่าเฮ้ยไอตัวนี้เนี่ยเวลาเราลง stage มาเนี่ยมันทำ damage ได้มากแค่ไหนนะครับ แล้วก็อ่าเราจะได้ปั้น Ranger อย่างถูกที่ถูกทางนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะมองว่าเฮ้ยตัวนี้เก่งหรือเปล่า แต่ว่า พอเอามาเล่นใน stage จริงๆอาจจะไม่โหดนะครับอ่าอย่างผมเนี่ยจะมีชากะที่เป็นตัวแบกนะครับแล้วก็จะมีเซลลี่เป็ดนะครับที่เป็นอ่า damage หลักๆ ซึ่งเดี๋ยวพอเจอตัวบอสหนาๆเนี่ยเจ้าเซลลี่เนี่ย damage จะเยอะมากๆครับแต่ว่าถ้าเป็นลูกน้องหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับชากะจะทำ damage ได้ค่อนข้างดีกว่านะครับผมเพราะว่า อ่าชากะเนี่ยมันไม่ใช่ damage ที่แบบเผาเนาะมันก็จะเป็น damage แบบแรงๆชุดเดียวซะมากกว่า แต่ว่าเวลาตีธรรมดาก็แรงเหมือนกันนะครับผมเห็นไหมมันก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการดูอ่าสถิติย้อนหลังนะครับ ผ่านสนามประลองเนี่ยทีนี้ก็สามารถดูได้ทั้งสองสนามเลยนะครับ เพราะว่าเดิมทีเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันจะมีแค่สนามประลอง Ranger เนาะที่สามารถอ่าดูย้อนหลังได้แล้วก็ดูสถิติได้ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยครับไอในเรื่องของสนามประลองธรรมดาเนี่ยก็สามารถดูอ่าสถิติได้เช่นกัน แต่ว่าดูย้อนหลังไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราสามารถดูสถิติ damage ที่อ่า Ranger ของเราเนี่ยทำได้ในแมตช์นั้นๆนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเลยนะครับ เนี่ยผมกดข้ามเลยครับนี่เห็นไหมเราก็สามารถดูได้ครับว่าเราแพ้เพราะอะไรแล้วก็อ่าเราจะปรับทีมยังไงนะครับ แล้วก็ Ranger ของเราเนี่ยมีตัวไหนที่เป็นแบก ซึ่งดัตผมเนี่ยทำ damage โคตรจะเยอะครับ แต่แพ้นะครับผมไม่รู้ว่าทำไม คือฝั่งผมเนี่ยทำ damage แทบจะเยอะกว่าศัตรูหมดเลยนะครับ แต่ผมก็แพ้ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับ ไม่รู้ว่ามันติดตรงไหนอาจจะ อ่าน่าจะเรื่องของการ heal มั้งมันจะอาจจะมีบางตัวที่อ่า heal ขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วเราอาจจะปิด damage ไม่ได้ก็อาจจะแพ้นะครับ ก็มีสิทธิ์นะครับผมก็ เนี่ยทำให้เราจัดแจงทีมได้ดีมากขึ้นนะครับเนี่ยถือว่าดีนะเป็นระบบที่ดีนะครับผมอ่ะ นี่ก็เป็นระบบแรกนะครับที่ทางเกมเนี่ยได้เพิ่มเข้ามาก็คือในเรื่องของการดูสถิติ damage นะครับทั้งในหน้า stage หลักแล้วก็ในเรื่องของสนามประลอง Ranger นะครับผม ต่อมานะครับระบบที่สำคัญมากๆอีกอันหนึ่งที่ทางเกมได้อัปเดตเข้ามานะครับนั่นก็คือ ช่องการ์ดความสามารถนะครับผม อ่ารอบนี้เนี่ยเพิ่มเซตที่สามเข้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งอ่าดีมากนะครับเดิมที่เนี่ยมันมีแค่สองเซตนะครับเราสามารถจัดได้แค่สองเซตแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเพิ่มช่องที่สามมาให้แล้วนะครับเป็นเซตสามนะครับก็สามารถเอาการ์ดที่เราอ่าสนใจหรือว่าการ์ดที่เราอยากจะเอามาใส่นะครับมาใส่เพิ่มได้ซึ่งสามเซตนี้เนี่ยพลังจะรวมกันทั้งหมดเลยนะครับไม่มีแยกนะครับไม่ว่าเราจะเปิดหน้าไหนอยู่หรือว่าเราจะใส่การ์ดอะไรเนี่ยไอ้สามเซตเนี่ยคือรวมกันหมดเลยนะครับพลังมันจะแสดงทั้งสามเซตเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับคือใส่ได้เลยนะครับผมสำหรับอ่าหลายๆท่านที่อยากจะรู้ว่าเฮ้ยแล้วช่องสามเนี่ยใส่การ์ดอะไรดีอ่ะผมจะแนะนำแบบง่ายๆแล้วกันเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยการ์ด meta เนี่ยผมใส่สองเซตแรกไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าเราจะมาแนะนำเซตสามแล้วกันว่าใส่อะไรเพิ่มดีนะครับผมอ่ะ ก็การ์ดนี้นะครับเป็นการ์ดบราวซึ่งมันเพิ่มพลังโจมตีแบบ pure ๆแบบไม่มีอะไรเลยก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้ทีมเราเนี่ย damage เยอะขึ้น แล้วมันก็ไม่มีเงื่อนไขอะไรยุ่งยากเพราะฉะนั้นก็ใส่มาเลยครับพลังโจมตีมันจะเยอะมากๆอ่ะสมมติว่าผมปลดออกไปใช่ไหม เดี๋ยวดูนะครับหายไป เก้าจุดหกเก้า บี นะครับคือเยอะมากครับแต่ว่าพอใส่คืนมาเนี่ยยังหาการ์ดไม่เจอ อยู่ล่าง เอาการ์ดหายครับเอาอยู่นี่ พอตีปุ๊บเห็นไหม เด้งมาอีก เก้า บี แล้วครับคือเยอะมากครับผมพลังโจมตีมันเยอะจริงๆครับการ์ดใบนี้แล้วก็ต่อมาครับก็คือในเรื่องของการ์ดกบ การ์ดกบเนี่ยก็จะเพิ่มพลังโจมตีของ Ranger นะครับมันจะโคนละอันกับบาวนะครับการ์ดบาวเนี่ยเพิ่มพลังโจมตีแต่ผมไม่แน่ใจว่าเพิ่ม เพิ่มทั้งทีมเลยไหมอาจจะรวมคู่หูแล้วก็เรือรบด้วยหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าอันนี้คือเพิ่มแค่ Ranger แต่ก็พลังเยอะเหมือนกันครับการ์ดนี้เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดไม่ออกก็ใส่มาได้เลยครับมันทำให้ Ranger ของเราเนี่ยตีแรงขึ้นมากๆนะครับผมเป็นอีกหนึ่งการ์ดที่แนะนำนะครับให้ใส่ ต่อมานะครับจะเป็นอ่าการเจาะพลังป้องกันของ Ranger นะครับแล้วก็คู่หูด้วย เพราะว่าอ่าหลังๆเนี่ยมอนมันถึกมากแล้วก็บางทีเนี่ย อ่าตัวเลขมันอาจจะมองว่าเฮ้ยมันน้อยไปหรือเปล่าพี่มันจะเจาะได้มากน้อยแค่ไหนแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยมันดีมากๆนะครับเพราะว่า อ่าหลังๆเนี่ย stage เนี่ยมันค่อนข้างที่จะถึกจริงๆนะครับ สามพันห้าร้อย กว่าๆเนี่ยคือแบบแทบจะตีไม่เข้าแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าการเจาะพลังป้องกันของศัตรูเนี่ยเป็นอีกหนึ่งใบที่ผมรู้สึกว่าสำคัญมากๆในการใส่ในช่วง late game นะครับผมน่าจะแสดงผลในสนามประลองได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะถ้าใครที่อ่ามีความคิดเห็นยังไงก็มาเม้นอีกทีแล้วกันนะครับผม แล้วก็ใบสุดท้ายก็คือนี่ครับผลการฝึกพลังชีวิตครับผมก็คืออ่าไอ้การ์ดเนี้ยมันจะอิงพลังโจมตีจากพลังชีวิตพื้นฐานของ Ranger นะครับยิ่งอ่าพลังชีวิตเนี่ยเยอะเท่าไหร่นะครับไอเจ้าการเนี่ยมันก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้เยอะเท่านั้นนะครับเหมาะกับ อ่าช่วง late game มากๆเลยเพราะว่า late game เนี่ยเลือดเราเยอะอยู่แล้วนะครับผมยิ่งเยอะก็ยิ่งดีนะครับโจมพลังโจมตีก็จะเยอะขึ้นไปด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้อ่ะสำหรับใครที่อยากจะดูเซตอ่าแรกๆก็สามารถนี่แคปไปดูได้หรือจะหยุดคลิปแล้วก็ดูได้นะครับผมอันนี้คือเซตแรกนะครับ แล้วก็นี้เซตสองครับผมแล้วก็นี้เซตสามจริงๆเนี่ยจะปรับเปลี่ยนก็ได้นะเพราะว่าไอคอร์สข้างบนเนี่ยผมเหลืออีกสี่ สี่ สี่หน่วยเลยแต่ว่าผมไม่รู้จะใส่อะไรเพราะว่า อ่าส่วนใหญ่มันเป็นการ์ดเฉพาะทางนะครับเนี่ยบางทีมันก็แบบอ่าคู่หูระยะไกลบางทีมันก็เป็นเพิ่มพลังโจมตีธาตุแต่ว่าผมไม่รู้จะใส่ธาตุอะไรก็เลยใส่แบบ อ่ากลางๆมาแล้วกันแบบให้มันอ่าใช้ได้กับทุกตัวน่าจะดีกว่านะครับผมแต่ว่าถ้าใครมีอ่าเซตที่ดีกว่าหรืออยากจะแนะนำอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมก็เดี๋ยวจะลองไปปรับใช้แล้วก็เอามาลองเผื่อให้ท่านผู้ชมคนอื่นเนี่ยได้มาลองใช้ด้วยนะครับอาจจะ work กว่าก็ได้นะครับผมอันนี้แค่ใส่มาแบบอ่าง่ายๆไม่ซับซ้อนครับเงื่อนไขไม่เยอะนะครับผมอ่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่อัปเดตมาก็คือในเรื่องของ stage ครับก็เพิ่ม stage เข้ามาเพิ่มนะครับจากอ่า เท่าไหร่นะห้าพัน ห้าพันหนึ่งป่ะหรือห้าพันห้าร้อยไม่รู้น่าจะห้าพันหนึ่ง แล้วก็มาเป็นหกพันครับก็เพิ่มอีกพันด่านเนาะก็เอาเรื่องอยู่ครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสามพันห้าร้อยก็คือเข้มแล้วครับตึงเปี้ยเลยครับผมแทบจะไม่ไหวเลยนะครับคือแบบมันมันยากมากครับคือมันไม่ได้ยากตรงที่มอนมันตีแรงแต่มันยากตรงที่ว่ามันตีไม่ทันเวลาหมดก่อนครับประมาณนั้นเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไปได้อยู่เพราะว่าเหมือนกับอ่า stage ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันมันทำให้ stage เก่าๆเนี่ยอ่ากากลงนะครับก็คืออ่อนแอลงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไต่ได้อีกสักร้อยสองร้อยแหละผมว่าไต่ได้สักสามพันหกร้อยนิดๆหรือสามพันเจ็ดร้อยเป็นอย่างต่ำก็จะพยายามไต่นะครับเพราะฉะนั้นผู้ชมก็พยายามไต่ให้ได้เยอะๆนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของ Ranger นะครับก็มาใหม่สองตัวอย่างที่เคยทำอ่าใน stream เนี่ยผมอ่าทำไปแล้วแหละรีวิวเบื้องต้นนะครับแล้วก็นี่ก็จะมีบาวมืดนะครับแล้วก็โคนี่ไม้นะครับผมมาเป็นตัว support เนาะ เจ้าโคนี่มืดก็นั่นแหละครับมามาแทนเจสสิก้าไม้ เอ้ยเมื่อกี้ผมพูดโคนี่มืดปะโคนี่ไม้อะโคนี่ไม้มาแทนเจสสิก้าไม้นะครับผมก็ ตัวนี้เหมือนจะเก่งกว่าเนาะผมรู้สึกว่าเหมือนจะเก่งกว่าเจสไม้ก็ถ้าใครมีก็เอามาปั้นได้แต่ว่า ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันไม่ได้สำคัญมากเพราะว่ายังไงตัว meta ตอนนี้คือเต็มทีมไปหมดแล้วครับเยอะไปหมดเลยนะครับผมอ่ะอัปเดตระบบคร่าวๆน่าจะประมาณนี้แล้วก็อ่าส่วนใครที่รอคลิปในเรื่องของการวิเคราะห์ทีมแล้วก็ทำตัวเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามไปแกะให้แล้วกันเพราะว่าอ่ามีหลายท่านเนี่ยสงสัยมาว่าอ่าตอนนี้ Ranger ในเกมเนี่ยเยอะมากเลยครับมีแบบเป็นเกือบร้อยตัวครับเจ็ดสิบกว่าตัวผมจะปั้นตัวไหนดีเพราะว่าอ่า Ranger Soul ในเกมเนี่ยมีค่อนข้างที่จะจำกัดแล้วก็ผมอยากจะแบบว่าอ่าท่านผู้ชมเนี่ยบางคนก็คอมเมนต์มาว่าอ่าอยากให้พี่คัดเลือกสักอ่าคอนเทนต์ละห้าตัวหรือสิบตัวก็ได้นะครับเป็นตัวเลือกในการปั้นแบบว่าอ่าตัวที่เก่งที่สุดใน พี วี พี ห้าตัวหรือว่าตัวใน อ่าตัวในเขาเรียกว่าตัวใน stage ที่เก่งที่สุดนะครับแบบว่าห้าตัวอะไรเงี้ยให้ให้ผมเลือกก็เดี๋ยวผมจะพยายามไปแกะจาก top serv แล้วกันเพราะว่า ง่ายกว่าเพราะว่าคือแบบเอาจริงผมรู้สึกว่ามันโหดหลายตัวมากเลยคือแบบโหดสำหรับผมมันอาจจะไม่โหดสำหรับคนอื่นหรือว่าอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบ อ่าทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยลังเลที่จะปั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำการแกะจาก top serv มาให้เลยนะครับแต่ว่าอาจจะไม่คลิปนี้เนาะอาจจะเป็นคลิปหน้าๆแล้วกันนี่เห็นไหม นี่ครับ อันดับ stage ก็คืออันดับที่อ่าเราเทพๆทั้งหลายเนี่ยอ่าได้ลุยกันไปนะครับ ตอนนี้ก็ ห้าพันแปดร้อย แล้วสูงสุดตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้มันตันที่ หกพัน แต่ว่าพี่คนนี้เขาไปถึง ห้าพันแปดร้อยสามสิบ แล้วก็เอาเรื่องนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถอดมาสัก top สิบ แล้วกันหรือ top ยี่สิบ ก็ได้อ่าเดี๋ยวผมจะสัก top สิบ ก่อนแล้วกันนะครับ จะได้แบบ scope สั้นๆ ง่ายๆนะครับว่าอ่าเขาปั้นตัวอะไรกันเป็นหลักนะครับ เอาแค่ stage นะ ส่วน พี วี พี หรืออะไรนะผมจะทำเป็นคลิปๆไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ มาเลยอ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ อันดับ Ranger Top Serve นะครับ ที่นิยมใช้กันอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะอ่ะสำหรับคลิปอัปเดตก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมเนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ